สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่สภาชาวบ้านเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมนะฮะ
นะฮะแต่เป็นเวลาใหม่นะครับก็ 4 ทุ่ม
ใช่ฮะ
50 นาที
ครับ
นะ
และก็นี่จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะเป็นรูปแบบเดิมฉากเดิม
รูปแบบเดิมฉากเดิมครับ
สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปก็จะเห็นอะไรที่มันหวือหวาที่มันเห็นอะไรที่ไปเจอชาวบ้านจริง
แปลกใหม่ขึ้น ครับ ก็เริ่มตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นี้แล้ว
ๆ ครับ
นะครับสภาชาวบ้านสัญจรก็จะเป็นรูปแบบใหม่เหมือนกัน
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็สภาชาวบ้านของเราเนี่ยก็เป็นรูปแบบใหม่11คือวันจันทร์ที่11มีนาคม
ครับ
ครับก็เวลาเดิม
ที่จะเพิ่มเข้ามาแน่ๆก็คือเรื่องราวของสภาโอท็อป
สภาโอท็อปครับ
เรื่องราวของสภาชวนชิม
ใช
ได้ข่าวว่าแหมไปแจก
่
ประกาศนียบัตรอาหารเข้ามานี่
มี อ๋อนิดนึงนิดนึงใช่ไหมก็มีคนเรียกร้องบอก ลองทำดูกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปเมื่อวานนี้ก็ไปบันทึกเทปเอาไว้ครับก็มีหลายร้านเลย
ครับ นะ ครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะได้เห็นกัน
เมื่อวานนี้ เสาร์อาทิตย์นี้ยังไม่มีครับคงเป็นอาทิตย์หน้าโน้นครับที่ราชบุรีนะครับก็ร้านอาหารอร่อยทีเดียว
เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ครับ ครับ
แหมว่างๆเดี๋ยวชวนไปกิน แกงส้มหมูย่าง อร่อยมาก
โอ้โหนี่แหมพูดเอาตอนที่กำลังหิวเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ เอาละครับสภาชาวบ้านเรานะครับก็จะเจอท่านเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> ครับ ฮะ
ช่วงนี้นะครับก็คือ
ขยับเวลามาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่1
ใช่แต่ว่ารูปแบบเก่าเนี่ยเรายังคงเดิมในอาทิตย์นี้ก็คือถึงวันศุกร์นี้นะครับก็จะเป็นเทปสุดท้ายของสภาชาวบ้านแบบเก่า
มีนาแล้ว ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จะมีสภาหน้าหนึ่ง มีสภาพื้นบ้าน
ครับ
สภารับเรื่องแล้วก็สภายาใจ
ครับ
นะครับ ท่านที่ต้องการแสดงความคิดเห็นก็โทรกันมาได้เลยนะครับ
ครับ
ที่ 029349258 ถึง 9 นะครับ
หรือจะ SMS มาที่ 4123456 นะครับจะส่งข้อความหรือว่าจะเป็นภาพก็มาที่
ครับ
4123703 นะครับสามารถที่จะ
ได้เลยนะครับ
ติดต่อกับพวกเรามาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระยะนี้ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับ
ใครที่อยากให้เราออกไปเรียกว่าพบปะกับท่านที่ไหนหมู่บ้านใดชุมชนใดหรือว่ามีโอท็อปอะไรจะฝากขายนี่ต้องรีบโทรมาจองคิวกันเลยนะผมจะบอกให้
รีบโทรเข้ามา ครับเพราะตอนนี้คิวแน่นแล้ว
เพราะว่า ใช่แล้วก็จะเป็นการได้ช่วยชาวบ้านอย่างจริงจังคือหมายความว่าท่านมีของจะขายแต่ไม่มีช่องทางแต่ฝีมือดีอยู่แล้วแต่ไม่มีช่องทางที่ออกเราเองมีช่องทางที่ให้ท่านก็มาร่วมไม้ร่วมมือกัน
แล้ว ใช่ครับแล้วเราก็จะลงไปถึงพื้นที่เลยนะครับคือไปถึงบ้านท่านเลยว่างั้นเถอะนะไปดูสินค้าของท่านถ้าสินค้าของท่านคิดว่ามีคุณภาพจริง
ครับ ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ ต้องการจะขยายตลาดเขาเรียกว่าต้องการจะหาตลาดใหม่ๆ
ใช่
นะครับเราก็จะเป็นศูนย์กลางให้นะครับ
ถูกต้องนะฮะ
ก็ติดต่อผ่านมาทางรายการได้เลย
ได้นะครับ
นะครับ เอาละครับสักครู่ไปเจอในสภาหน้าหนึ่งครับพักครู่เดียวครับ
ครับ
เอาละครับเข้าสู่สภาหน้าหนึ่งนะครั้บ
สภาหน้าหนึ่งวันนี นะครับก็ยังคงเป็นเรื่องราวของผู้คนที่วันนี้ค่อนข้างที่จะออกมา
ครับ
เป็นกระแสในสังคมเพราะว่าวันสองวันมาโดยเฉพาะยิ่งวันนี้
ฮะ
ก็มีเรื่องราวของคนดังเนี่ยสามคน
ครับ
คนดังที่ว่าเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้คือคุณหมูแฮมซึ่งวันนี้ขึ้นในหน้าหนังสือพิมพ์
ใช่
ทุกฉบับ
ครับ
คือคดีของน้องหมูแฮมซึ่งตอนนี้อายุ25แล้วแต่วันที่ก่อคดีเมื่อปี
ครับ
2550 เมื่อวานเราเล่าให้ฟังทิ้งแล้วตอนนั้นอายุแค่ 19 มีการขับรถชนคนตายมีการก็เรียกว่าเกิดอาการ ที่เรียกว่าทำให้เกิดความสูญเสียกันเยอะเหมือนกันในปีนั้นเนี่ยค่อนข้างที่เป็นข่าวโด่งดัง
ครับเยอะเหมือนกันครับ ใช่
แล้วก็ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินไปแล้วว่ามีความผิดจำคุกถึง10 ปีพอศาลอุทธรณ์ปรากฏว่ากลับ
เหลือ2 ปี
เหลือจริงๆนะ3 ปีแล้วก็เหลือท้าย2 ปีแล้วก็รอลงอาญาคือไม่ติดคุกจริง
คือไม่ติดจริง
ผู้คนก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคม
คือว่าทำไมศาลชั้นต้นตัดสินมาอย่างนี้
ใช่
แล้วศาลมาศาลอุทธรณ์เนี่ยทำไมมันพลิก
มันพลิกนะ
ด้วยการใช่คือด้วยการพิจารณาของศาลว่า
มากมายมหาศาลเลยว่างั้นหนึ่ง
จิตบกพร่อง
นะ
ทีนี้ไอ้คำว่าจิตบกพร่องเนี่ย
นะ มันขนาดไหน
มันแค่ไหน
นะแล้วก็วันนี้ซ้ำเติมกันมาอีกสองเรื่อง
คือ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคดีของเขาเรียกว่าทายาทกระทิงแดงนะคุณบอสนะฮะคุณบอสทายาทของกระทิงแดงซึ่งวันนี้ตำรวจกรมบัญชาการตำรวจนครบาลออกมาบอกแล้วว่า
ทายาท ครับ
คดีผ่านจากตำรวจไปเรียบร้อยแล้วคือส่งอัยการแล้ว
ครับ ตอนนี้อยู่ที่อัยการแล้ว
อยู่ที่อัยการแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าช้าอันนี้เหมือนนัยยะว่าตำรวจบอกแล้วว่าถ้าช้าต่อไปนี้ไม่ใช่ช้าที่ตำรวจแล้วนะ
ไม่เกี่ยวตำรวจแล้วนะ
จะไปช้าที่อัยการแล้วนะ
อะไรประมาณนั้นก็
ก็สังคมก็จับตามองนี่คดีที่สอง
คดีที่สองครับ
คดีที่ 3วันนี้เนี่ยทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำชลบุรี
ว่า
บอกว่าตัดสินใจให้กำนันเปาะอยู่โรงพยาบาลต่อคือไม่ต้องกลับเข้ามาที่คุกก็ว่าง่ายๆเพราะว่าด้วยเหตุของสุขภาพด้วยต่างๆบอกว่ากำนันเปาะเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาล้มในห้องน้ำแล้วก็สูงวัยคือนั่นหลักเจ็ดแล้วว่างั้นเนี่ยนะ
ที่เรือนจำ
แล้วก็ ก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลได้คือหมายความว่าทางโรงพยาบาลทางแพทย์ลงความเห็นมา
ครับ
ทาง เรือนจำที่ชลบุรีก็ตอบรับไปว่าอ้าวสามารถที่จะ โรงพยาบาลได้เพราะสามเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคม
ใช่แล้ววันนี้เนี่ยผมได้ฟังวิทยุนะครับเขาก็นำตัว
ว่า
บุตรสาวของผู้ตาย
ครับ
ก็คือคุณสายชนนะฮะก็มาสัมภาษณ์ว่ามีความรู้สึกยังไงกับคำตัดสินคำพิพากษาที่ออกมา
หมายถึงคดีหมูแฮมใช่ไหม
ใช่
นะฮะ
ก็ลูกสาวแกก็พูดดีนะครับก็คือบอกว่าก็น้อมรับคำตัดสินของศาล
มันก็ ครับ
แต่ในความรู้สึกเนี่ย
ครับ
น้อยใจ นะคือน้อยใจเพราะว่า
นี่ไง
มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด
ครับ
แต่เขาก็มีความรู้สึกดีๆว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเอาเรื่องเอาราวอะไรมากมายเพราะว่าแม่เขาก็ไม่สามารถจะฟื้นขึ้นมาได้ แต่ว่าการกระทำผิดเนี่ยความผิดที่ทำลงไปเนี่ย
ครับ
ก็อยากให้เขาได้รับบทเรียนบ้าง
มัน ใช่นะครับ
นะไม่ใช่ว่า10 ปีแล้วมาเหลือ2 ปี2 ปีไม่ลงไม่รอลงอาญาอีกอะไรเงี้ย
เหมือนกับทุกอย่างหายไปเลย จริงๆยังมีคดีของคนดังๆเนี่ยที่
แล้วน้องแพรวา
อย่างน้องแพรวาเนี่ยนะฮะเช่นขับรถแล้วก็มีการชนกันรถตู้นี่ตกลงมาหน้าเกษตรผมเลยนะตรงประตู
ใช่ ตรงนั้นเลยแหละ
เอาวิภาวดีเนี่ยนะฮะ ซึ่งสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่าเป็นคนธรรมดา
ครับ
ที่ไม่มีสตุ้งสตางค์หน่อยเนี่ยนะฮะติดคุกหัวโตเลยนะ
ติดคุกไปแล้วติดคุกไปแล้วก็เลยกลายว่าตอนนี้
ว่างั้นเนี่ยนะครับ สังคมก็
ใครมีเงินนะครับใครมีเงินก็กลายว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูจะลงตัวไปหมดจะรอดตัวไปหมดนะครับอันนี้เขาก็บอกว่าการกระทำผิดของเด็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นการตัดสินที่ยาก
ครับ
นะแต่อย่างน้อยๆเนี่ย ต้องให้เขามีบทเรียนเมื่อมีบทเรียนก็ต้องเสียอนาคตเพราะฉะนั้นในเมื่อลูกเสียอนาคตเนี่ยพ่อแม่ที่มีเงินเนี่ยก็ต้องทำทุกอย่างละ
ครับ ก็ไม่ยอมทำทุกอย่าง
ครับ
นะฮะ
นะ
ในขณะที่เมื่อวานนี้ก็คุยกับพี่โอเลี้ยงเหมือนกันเนี่ยนะครับบอกว่าเราท่านเนี่ยเกิดคดีอะไรขึ้นมาเนี่ยแม้แต่ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการประกันตัวจากตำรวจเนี่ยไม่มีเงินอ่ะติดคุกรอคำสั่งศาลอย่างเดียวอ่ะ
ครับ อ๋อถ้าไป จบแล้ว
ถ้าศาลเรียกว่ากว่าจะพิพากษาได้5 ปีนี่นะเราก็ต้องติดคุกรอ5 ปีเลยนะเพราะไม่มีเงินประกัน
ใช่ครับ ขนาดคดีมโนสาเร่นะคดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยนะไปเนี่ยเราไปปั๊บเนี่ยเขาบอกว่า
ฮะ ครับ
ไม่ให้ประกัน คดีเล็กๆเนี่ย
ฮะ
ไม่ให้ประกันถามว่าทำไมสัญญาบัตรไม่อยู่ อ้าวแล้วอยู่ไหนตามไม่ได้เหรอ
ฮะก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน
เขาบอก กว่าจะมาติดสมมติติดเสาร์อาทิตย์สมมติคดีเช็คเนี้ย
ในสังคมเรา ครับ
ติดเสาร์อาทิตย์
น่ะ
ก็ต้องนอนนะฮะเสาร์อาทิตย์
โนพอโปที่วันจันทร์นะ
รอวันจันทร์ อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน
มันก็เป็นเรื่องแปลกแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มี
แต่ในขณะที่
อำนาจนิดนึงมีเงินสักหน่อยนึง
ครับ
เนี่ยไปปั๊บเนี่ยโทรตามให้อ้วน
บางทีไม่ต้องเข้าไปในกรงขัง คือกรงขังเนี่ยมันจะมีของศาลนะนั่นคือตัดสินแล้วพวกเรือนจำต่างๆ
ใช่ ครับ ครับ
กับกรงขังของตำรวจ
อ่า
คือโรงพัก
ใช่
เนี่ยบางทีคนดังๆไปเนี่ยไปนั่งจิบน้ำชาร
อืม
อพนักงานสอบสวนเลย
ครับ
คือไม่ต้องเข้าไปรอในกรงข้างใน
ไม่ต้อง แล้วเราจะบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยนะคนที่ทำผิดเนี่ยสมมุติว่ามีเหตุอุบัติเหตุนะ
ครับ
ทำให้ถึงแก่ชีวิต
อืม
บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นคน พิเศษเขาเรียกคนพิเศษหน่อยนะเคยเจอไหม
ครับ
ที่ตำรวจไปสอบสวนเอง ตามไปสอบสวนที่โน่นที่นี่
ถึงบ้านเลยไม่ต้องเรียกมาที่โรงพัก
อะไร ถูก
ให้ระคายเคือง <laughs>
แต่ถ้าเป็นผมมาเรียบร้อยโดนขังก่อนเลย
ผมก็เหมือนกันผมจะไม่มีเงินประกันที่ไหนเล่ามาเข้าข่าวของเรากันมาดีกว่า
อ่ะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะอะไรอีกอ่ะ
อยากคุยอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ช่
วิพากษ์กันให้หมดวันนี้
วยครูไง
เป็นไงตำแหน่งผู้ช่วยครู
ทีแรกตำรวจโกงไปแล้วใช่ไหม
เออ
สอบตำรวจแล้วโกงไปแล้ว
เออ
คราวนี้มา ผู้ช่วยครูอีกใช่ปะ
เออ
ที่โกงไปอีกเนี่ย
เออ
คืออยากรู้เหมือนกันแหละว่าแล้วถ้าเกิดโกงไปแล้วเป็นครูเนี่ยไปยืนสอนเด็กหน้าห้องเนี่ย
อืม ครับ
แล้วเด็กมันจะเป็นไงเนี่ย
ก็อนาคตการศึกษาของชาตินะ
เนาะ แล้วถ้าเกิดลูกถามว่าแม่พ่อมาเป็นครูได้ไงอ๋อกูโกงมามันกล้าพูดไหมล่ะ
อืม อืม
อันนี้ลำบากเหมือนกันนะ
เออ
แล้วก็นี่ตอนนี้เขาโอนไปเป็นคดีของ DSI แล้ว
ครับ
ให้สืบหาตัวคนโกงมารับผิดให้ได้ ก็ขอให้ทำได้นะครับแต่เป็นงานยากหน่อย
ครับ เฉพาะตัว DSI เองก็
เอาตัวไม่รอดแล้ว
<laughs> หลายเรื่องเหมือนกัน
ครับ
มาดู นะข่าวที่ร้อนๆอีกข่าวหนึ่งหลังจากเลือกตั้งไปแล้วก็ตาม
นี่ก็เหมือนกัน ครับ
เรารู้ว่าใครได้คะแนนที่1แล้วแต่ว่าในทางด้านกฎหมายเนี่ยเขาบอกคณะกรรมการการเลือกตั้งใช่ไหม3-1 คือมี4คน
ครับ
ยังไม่รับรองคุณชายสุขุมพันธ์ให้เป็นผู้ว่ากทมแต่ให้รอพิจารณาเรื่องร้องเรียนให้แล้วเสร็จก่อนภายใน30วันเพราะมีเรื่องร้องเรียนมาเห็นบอกมี3ประเด็นใหญ่ๆอันนี้ก็คือเขาก็ทำตามตัวบทกฎหมายของเขาแหละนะแต่ถ้า30วันแล้วเนี่ยนะครับแล้วยังสอบไม่เสร็จเขาให้
ใช่ อ่ะ
เขาเรียกว่ารับรองไปก่อน หมายถึงถ้าสอบไม่เสร็จนะให้รับรองไปก่อนแต่ถ้าสอบเสร็จแล้วก็คือผิดจริงอันนี้ก็คือก็ว่ากันไปใบเหลืองใบแดงอะไรก็ว่ากันไปเลยนะฮะ
ถ้าสอบมาเสร็จ ก็ว่ากันไป ใช่
อ้าวนะครับ
ก็คงจะเหมือนคุณอภิรักษ์ สมัยนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับคุณภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงนะฮะภายหลังจากประชุมกกต.ว่าที่ประชุมกกต.มีมติ3-1เห็นควรยังไม่ประกาศ คือไม่ใช่หมายความว่าไม่ประกาศเลยนะครับคือยังก่อนนะฮะไม่ประกาศรับรอง
อย่างก่อน ครับ
ยังไม่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้รับคะแนนเลือกตั้งสูงสุดให้เป็นผู้ว่ากทมตามที่กกต.กทมเสนอ โดยอาศัยมาตรา 95 ของพรบเลือกตั้งท้องถิ่นประกอบนะฮะ กับประกาศคณะปฏิวัติ ปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือว่าคปค
ครับ
ฉบับที่ 32 ที่ให้อำนาจหน้าที่กกต.สามารถสืบสวนสอบสวนกรณีผู้ได้รับเลือกตั้งมีเรื่องร้องคัดค้านให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน หากไม่แล้วเสร็จภายใน 30 วันให้กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งไปก่อนอย่างที่ผมว่าเนี่ยฮะ
เพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยมันจะขาดไม่ได้พ่อเมืองนะครับ
ใช่ โดยกำหนดระยะเวลา 30 วันซึ่งจะครบภายใน 2 เมษายนคือ 2 เมษายนเนี่ยยังไงก็ต้องประกาศ
ใช่
ว่ารับรองไปก่อนหรือจะใบเหลืองใบแดงก็ภายใน 2 เมษายนนี้
ถูกและไอ้เรื่องที่ร้องเรียนคัดค้านกันมาเนี่ยนะหม่อมหมูเนี่ยนะตอนนี้ก็มีอยู่3เรื่อง
มีอะไรบ้าง
เขาแยกเรื่องที่ร้องเรียนเนี่ยมายังกกต.
ของกทมนะฮะและอยู่ในระหว่างการพิจารณาเนี่ยก็คือ2เรื่อง
ครับ
ฝ่ายสืบสวนสอบสวนของกกตกลางเนี่ย1เรื่อง
ครับ
นะโดยทั้งหมดเนี่ยเป็นคำร้องที่กล่าวหาว่าหม่อมหมูเนี่ยทำผิดตามมาตรา
อืม
57 วงเล็บ 5 ของพระราชบัญญัติเลือกตั้งท้องถิ่น
อืม อืม
ฐานปราศัยใส่ร้ายหลอกลวงจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยม
อืม ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยกกตกทมเนี่ยขอเวลาสืบสวน 15 วัน
ครับ
ก่อนจะเสนอมายังกกตกลางให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยการสอบสวนนี้ต้องแล้วเสร็จ 30 วัน
ครับก่อน30
ก็
วัน
ก่อนก็อาจจะพิจารณาประกาศรับรองผลอย่างที่ว่าเนี่ยคือรับรองผลไปก่อนนะครับ
อืม ครับ
รายงานนี้ก็แจ้งมาอีกนะครับว่าวันนี้เนี่ย นายสมชัยจึงประเสริฐเนี่ยกกตด้านสืบสวนสอบสวนเนี่ยทำหน้าที่ประธานนะ
อืม
ในที่ประชุม
ครับ
พอเข้าวาระการพิจารณาดังกล่าวเนี่ยที่ประชุมไม่ได้มีการหารือว่าจะต้องรอนายอภิชาติสุขคานนท์ประธานกกต
อืม อืม
ที่กลับมาจากการดูงานต่างประเทศก่อน
ครับ
โดยด้านบริหารงานเลือกตั้งเนี่ยได้รายงานผลคะแนนเลือกตั้งแล้วก็แจ้งว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์มีเรื่องร้องเรียนรวม3เรื่อง
ครับ
รวมถึงกกตกทมเนี่ยเสนอความเห็นว่ายังไม่ควรประกาศรับรองผล
ครับ
จากนั้นที่ประชุมก็ได้มีการพิจารณาก่อนที่กรรมการแต่ละคนเนี่ยจะนำใบลงคะแนนไปลงคะแนนที่ห้องทำงานของตนเองคือให้เอาไปลง ที่ห้องทำงาน
อืม
แล้วก็ส่งให้ฝ่ายการประชุมเพื่อนำไปรวมคะแนนก็ใช้เวลา2ชั่วโมง
อืม ครับ
กว่าจะมีการแถลงข่าวออกมานะครับ
ครับ
โดยเสียงข้างน้อยหนึ่งเสียงที่เห็นว่าควรประกาศรับรองผลเนี่ยก็คือนายประพันธ์ นัยโกวิท
ครับ
กกตด้านบริหารการเลือกตั้งที่มองว่า พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครพุทธศักราช 2528 มาตรา 48 เนี่ย
อืม
กำหนดให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่ภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง
อืม ครับ
แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าพรบเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วก็ประกาศของคปค.ที่กำหนดให้กกต.สืบสวนสอบสวนกรณีมีเรื่องร้องเรียนเนี่ยให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน
ครับ
เป็นกฎหมายที่มีศักดิ์สูงกว่า
อืม
ก็ประกอบกับกกต.กทม.ยืนยันว่าใช้เวลาในการสอบสวนตามคำร้องให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน
อืม
ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยปลัดกรุงเทพมหานครก็ยังสามารถจะปฏิบัติหน้าที่แทนในฐานะผู้ว่าราชการได้
ครับ ครับนะ
เขาว่ากันอย่างนั้น
พูดถึงเรื่องของการปราศัยหาเสียงเนี่ยนะครับในเรื่องของการใส่ร้ายโจมตีกันเนี่ยต้องระวังนะ
ครับ
ผมเคยเจอมาในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่คนคนเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าผมไม่บอกก็แล้วกันว่าเป็นใครซึ่งถูกถอดสิทธิ์การเลือกตั้ง10 ปี
ครับ
ปกติเราเคยเห็นถูกถอดการเลือกตั้งเนี่ย5 ปีอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นท่านพลตรีสนั่นขจรศักดิ์
5 ปี ก็โดนมาแล้ว
ถูกไป 5 ปีแล้วว่าอีกหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่ถูกไป5
ครับ
ปีบ้านเลขที่111บ้านเลขที่109อะไรต่างๆเหล่านี้โดนไป 5 ปีเท่านั้นแต่มีอยู่คนคนหนึ่งถูก10
ก็คือ 5 ปีครับ
ปี
10 ปี
10 ปีเพราะอะไรรู้ป่ะ ขึ้นไปหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยปรากฏว่าบอกว่า ไอ้คนเนี้ย มันเคยเดินตามหลังผมอยู่
นั่นซะงั้น
มันขายยาเสพติด ในขณะที่เรียกว่า
คะแนนกัน
คืออยู่คนละพรรคอยู่แล้วก็ปราศัยหาเสียงกันเนี่ยฮะ
ใช่
ปรากฏว่าไอ้คนที่ ถูกว่าเนี่ย
ครับ
เขามียศเป็นนายพันตำรวจ
นั่นไง
เขามียศเป็นนายพันตำรวจแล้วเขาก็หาเสียงเหมือนกันแต่ว่าทางนี้ไปหาเสียงเขาด้วยบอกว่าเขาขายยาเสพติดแล้วสืบแล้วว่าเขาก็ไม่ได้ขายยาเสพติดหรือขายอย่างไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันสืบได้ว่าเขาไม่ได้ขายอ่ะเขาไม่ได้ติดคุกหรืออะไรคดีเนี้ย
ครับ ครับ
โดนไป10 ปี
คนเราในบางครั้ง
ในการที่
คำพูด
เขาเรียกคำพูดเนี่ยตอนยังไม่พูดมันเราเป็นนายมันนะเราจะพูดยังไงก็ได้แต่ถ้าพูดไปปุ๊บ
เราเป็นนายมัน ใช่พอพูด เป็นทาสมันเลย
มันเป็นทาสมันทันทีต้องระวังนะ
เนาะ
พันอย่างนี้ฮะ
ก็มีบางคนเห็นไหมเลือกตั้งเนี่ยบางจังหวัดเนี่ยนะ
เออ ฮะ
เขาให้คนอื่นเนี่ยไปพูดหมดเลย
เออ
หาเสียงไปด่าไปค้านไปทุกอย่างเลยพูดเสร็จปั๊บ
อ่า ฮะ
โค้งสุดท้าย
ฮะ
ใครๆประชาชนก็นึกว่า มันคงไม่ออกมาแล้วล่ะ
เออ
ไอ้นี่ออกไป
เออ
ไปปั๊บบอกเลย
ฮะ
วันนี้ผมมานี่ผมไม่พูดอะไรหรอกพ่อแม่พี่น้องครับ
เออ ครับ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม
ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาพูดหมดแล้วนะครับ
เออ
ก็แล้วแต่ละครับ
อืม
ก็ที่เขาพูดมาก็ดีๆทั้งนั้นแหละครับ
อืม
เขาเป็นคนดี
อืม
ผมอาจจะไม่ดีก็ได้
อืม
ก็แล้วแต่พี่น้องครับจะสงสารหรือไม่สงสารลงข้างล่างจบ
อืม อืม เออ
โอ้คะแนนมาเพียบ
เออ
ผลสุดท้ายไอ้คนด่าไม่ได้
อ่า
ไอ้คนได้ไม่ได้ด่า
เออนี่แหละ
นั่นมันเป็นเส้นงั้น
ครับ
เนาะ มาดูข่าวสองกันครับ
ครับผม
เขาบอกว่าสาวแสบครับทำทีเข้ามาซื้อทองเอาอีกแล้ว
อืม น่ะ
อาศัยจังหวะคนขายเผลอ
เออ
ฉกไปเลย2 บาท
อืม
หนีไปหน้าตาเฉยเลยนะครับเมื่อเวลาบ่าย
ครับ
2ของวันนี้ครับพันตำรวจโทมนัสนินกัดอ้าวเป็นอะไรกันกับพิษณุละเนี่ย
อืม กับพิษณุแล้วเนี่ยเออ
สารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรย่อยรัตนาธิเบศรนะครับ
เมืองนนท์นี่
นนท์นี่เองนะครับ
ครับ
บอกว่ามีคนร้ายเข้ามาขอซื้อทองก่อนฉกทองหลบหนีไป
อืม
เหตุเกิดในร้านทองห้างทองสุข
อืม
น่าอยู่ที่ติวานนท์นี่เองนะครับ
ครับ
ครับก็ไปที่เกิดเหตุปรากฏว่าเจอกับนางสาวนายนาพลาอุบัติอายุ 21 ปีเป็นพนักงานขายประจำร้านทองอยู่ในอาการตกใจ
อืม อืม
ยืนรอตำรวจอยู่ภายในร้าน
อืม
แล้วก็อึกอักอึกอักบอกว่า หนูทำงานอยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็มีลูกค้านะคะ
อ่า
อยู่ในวัย 40-45 ปีผมยาวๆสวมเสื้อเชิ้ตคอปกสีเหลือง
อ่า อ่า เนี่ยกล้องวงจรปิดอยู่เนี่ย
ใช่กางเกงผ้ายืดขายาวสีเทาค่ะเข้ามาขอซื้อสร้อยคอ
อืม อืม อ่า
เส้นละบาทแล้วก็2 บาท
อ่า
ก็เลยหยิบให้ดู
นี่คนนี้
บอกไม่ชอบใจ
อ่า
เอาเส้นอื่นมา
ดูไปเรื่อยว่างั้น
หยิบไปหลายเส้น
เออ
หญิงดังกล่าวก็บอกยังไม่ถูกใจอ่ะน้อง
เออ
หยิบมาให้ดูเพิ่มหน่อยอะไรเงี้ยนะเพราะพี่จะซื้อเยอะ
เออ ครับ
ลูกค้าประจำเข้ามา
อืม
ก็เลยหันไปคุยกับลูกค้าประจำ
อ้าว
ก็ไม่ทันระวังอ่ะ
เออ
หญิงคนดังกล่าวก็บอกว่า
เออ
น้องเดี๋ยวมาดูใหม่นะ
เออ
ไม่ซื้อแล้ววันนี้ไม่สวยลายไม่ถูกใจแล้วก็เดินออกไปเฉยเลย
ไม่ซื้อแล้ว แหมไม่จะประคุณ เออ
พอมาดูทองที่หยิบให้ดูเนี่ยปรากฏว่า2 บาทหายไปแล้ว
อ้าว
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่
ฮะ
พบว่าหญิงคนดังกล่าวใช้จังหวะที่ตัวเองเนี่ยดูแลลูกค้าอีกคนหนึ่ง
เออ
หยิบสร้อยหนัก2 บาทใส่กระเป๋าไปเลย
ยัดกระเป๋าเลย โอ้ แม่เล่นกันยังง่ายๆอย่างนี้เลย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ภาพมาเรียบร้อยนะครับจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้
นี่คนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ชัดเลยนะครับ
เด็กคนเสื้อเหลืองเนี่ย
พฤติกรรมคนร้ายเนี่ยชัดเจนมากว่าน่าจะเป็นแก๊งตบทอง เพราะว่า
นี่ยัดลงไปนี่เห็นไหม
นั่นไงไปแล้วใจเย็นมากครับ แล้วดูสิเนี่ยหน้าตาก็ไม่น่าจะเป็นโจรเลยเนาะผิวพรรณก็
ดูหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้ฮะเขาบอกเดี๋ยวนี้โจรหน้าตาดีกว่าคนธรรมดาอีกนะฮะ
ใช่ ระวังนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้อันตรายมากนะ
ครับ
เนี่ยดูใกล้ๆชัดๆเลยนะครับ จะเป็นพี่น้อง ป้าใครน้าใครก็ว่าไปนะ
ครับ
ไม่รู้จะรีบร้อนไปไหน
นะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันข่าวทุกวันนี้มันกลายเป็นอะไรที่มามากมายมีอะไรที่ไว้ใจกันไม่ได้เยอะเลยนะ
ใช่ นี่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอากาศตอนนี้นี่ไว้ใจไม่ได้เลยฮะเล่นโปรดิวเซอร์ผมก็ป่วยไปด้วยเนี่ยเป็นหวัดไปเลยนะครับ
นะครับ อ้าว
แย่มาก
เรื่องราวของการหลอกลวงมีอีกอันหนึ่งครับพิษณุโลกนะครับนะฮะสองตายายนะครับหอบเอกสารเขาร้องกันในอำเภอบอกถูกผู้สมัครผู้ใหญ่บ้าน
อ้าวครับ ว่า พูด
หลอกให้นำเงินไปทำหลักประกันชีวิตกับธกส.แต่นำโฉนดที่ดินไปค้ำเงินกู้ของตัวเองอ้าวแล้วกันฮะ
โดนผู้ใหญ่บ้านหลอก
โดนผู้ใหญ่บ้านหลอกที่แรกบอกไปทำหลักประกันชีวิตนะเอาเอกสารมาแต่ปรากฏว่ากลายเป็นอีตาผู้ใหญ่บ้านเอาเอกสารไปค้ำประกันเงินกู้ตัวเองซะเลย
อ๋อเป็นผู้สมัครผู้ใหญ่บ้าน
ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อจะเอาโฉนดไปแบบว่าเอาไปค้ำตัวเองอะนะ
วันนี้แหละฮะอำเภอก็แหม
ชื่อก็บอก
บางระกำฮะเมืองที่น้ำท่วมประจำทุกปี เห็นบอกจะทำบางระกำโมเดลไม่รู้แก้ได้หรือเปล่านะ
ยัง
บางระกำพิษณุโลกฮะนายติ่งทองดอนงาวหรือว่าลุงติ่งเนี่ยอายุ74 ปีแล้ว
ครับ
กับ คุณยายสมปองทองดอนงาวอายุ65 ปีสองสามีภรรยาฮะ
ครับ
อยู่ตำบลบางระกำนี่แหละฮะอำเภอบางระกำพิษณุโลกหอบเอกสารหลักฐานร้องทุกข์ในอำเภอบางระกำเลย
โอ้
บอกว่ามีนางสมพิษชัยพร โดยมีนางสมพิษชัยพรเป็นปลัดอำเภอปกครองเป็นผู้รับเรื่องราวร้องทุกข์ไว้
ครับ
ทำการสอบสวนข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงก็คือว่าลุงติ่งเนี่ยบอกว่างี้
ว่า
กลางปี52ฮะ มีนายพ่วงเพชรสะเทียนทองตอนนั้นเนี่ยเป็นอบต.บางระกำมาติดต่อชักชวนนะฮะลุงติ่งกับป้าสมปองเนี่ยยายสมปองเนี่ย
ครับ
ไป เอาโฉนดที่ดิน6 ไร่ 2 งานซึ่งเป็นบ้านพักอาศัยและที่ทำกินอ้างว่าจะนำไปร่วมกลุ่มเสริมร่วมเสริมกลุ่มธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ครับ
เพื่อสาขาบางระกำเป็นหลักประกันชีวิตเพราะว่าตนและภรรยาอายุมากแล้ว
อืม
ประกอบอาชีพอะไรไม่ไหวได้ตกลงแล้วก็พากันไปที่ธนาคารการเกษตรและสหกรณ์เซ็นชื่อทำเรื่องกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพียงอย่างเดียว
แล้ว
ผ่านไป1 ปีสอบถามนายพ่วงเพชรเกี่ยวกับเรื่องทำประกันกับธนาคารเอ๊ะทำประกันชีวิตไปแล้วยังแต่พ่วงเพชรว่ายังไม่เสร็จเรื่องรอไปก่อน
อืม
เป็นปีนะลุงก็ไม่ไหวตันนะ
โอ้ เป็นปีเลย
ผ่านไปอีกช่วงหนึ่งตนกับภรรยาก็ไปติดต่อเจ้าที่ธกส.โดยตรง
ครับ
ไม่ติดต่อกับพ่วงเพชรแล้วบ้างนะ
ไม่ละ
ปรากฏว่าโอ้โหเรื่องแดงเลยครับ
ว่า
ไอ้โฉนด6 ไร่เนี่ยที่เอาไปเนี่ยปรากฏว่าพ่วงเพชรเนี่ยเอาโฉนดของลุงติ่งกับยาย สองคนเนี่ยยายสมปองเนี่ย
ครับ
ไปเป็นหลักค้ำประกันเงินกู้ฮะ100,000ฮะ
เอาไปทำไม
เพื่อเอาไปซื้อรถยนต์แล้วก็เบิกเงินไปหมดแล้วด้วยฮะ
โอ
ต่อมาทางธกส.มีหนังสือทวงหนี้และให้เวลาตัวเองนำเงินไปชำระถ้าพ้นกำหนดจะมีการยึดที่ดินของตนธกส.ก็ช่างเหลือเกินนะ
้ เออเนาะแล้ว ไม่ถามไม่
คือไม่ถามไม่ไถ่เขาเลยอ่ะ
จะเอาเงิน
สมัยนั้นน่ะ
ไปไหนทำไมอะไร
ไม่ถามเจ้าของที่เขาเลยอ่ะ
งงมาก เออแปลกดี
ลุงติ่งก็บอกว่าตนก็ไปแจ้งความต่อท่านพันตำรวจโทจรัญบุญมีพนักงานสอบสวนบางระกำ
ครับ
แล้วก็เรียกนายพ่วงเพชรมาเจรจาใช้หนี้แต่นายพ่วงเพชรรับสารภาพบอกจะหาเงินมาใช้คืนทำให้ตนเดือดร้อนเพราะทางธนาคารจะยึดที่ดินจึงต้องไปกู้ยืมจากในทุนมาไถ่ถอน
อืม เออ
ทกส.กู้ไปเนี่ย100,000แต่ต้องมาไถ่ถอนใน140,000นะ
โอ้โห
ปัจจุบันในพ่วงเพชรไม่เคยมาพูดคุยและไม่เคยนำเงินมาใช้คืนเลยแต่ตัวเองอะไถ่มาแล้ว
ครับ
เสียเงินไป140,000ไม่ได้เคยได้ใช้เงินสักบาทเดียวแต่ในพ่วงเพชรเนี่ยปรากฏว่าพอเขาได้โฉนดกลับคืนมาแล้วไม่มาคุยกับเขาสักคำเดียวเลย
อืม 140,000 ครับ นั่น
วันนี้ตนกับภรรยาก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับนายอำเภอบางระกำเพราะนายพ่วงเพชรลงสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วครับครั้งนั้นเป็นอบต.
เออ มัน
ครั้งนี้จะเป็นผู้ใหญ่ครับ
แล้วจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
จะมีผลการเลือกตั้งวันที่25 มีนาคม
นั่น
ลุงกับยายเนี่ยบอกว่าไม่ต้องการให้มีผู้ที่มีผู้นำที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมมาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
ไม่สมควร
ไม่อยากจะเอาเรื่องเนี่ยแต่ต้องการให้เอาเงินมาคืนให้ตนจึงจะไม่เอาเรื่องเอาความคือไม่อยากเอาเรื่องเอาความแต่คนอย่างนี้ไม่น่าจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านฮะ
ครับ ถูกต้องครับไม่ควรเท่ากับหลอกลวงชาวบ้าน
ถูกไหมฮะ อีกคนนะฮะคุณสมพงษ์เลืองเดชาอายุ56 ปีอยู่บางระกำเหมือนกัน
ครับ เออ
บอกว่าตัวเองเป็นกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอำเภอบางระกำบอกว่าพ่วงเพชรเนี่ยเป็นผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่11เบอร์1มีพฤติกรรมไม่เหมาะกับการผู้ใหญ่บ้านเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมามีเรื่องเกี่ยวกับการหลอกลวงชาวบ้านจำนวนมากและพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจหลายเรื่องจึงไม่สมควรมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม แสดงว่าหลอกกันมานานแล้ว
หลายคนอ่ะโดนอ่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้นี่เราแปลกใจอยู่อย่างนะว่าคุณนางสมพิษชัยพรเนี่ยปลัดอำเภอฝ่ายปกครองเนี่ยที่เป็นผู้รับเรื่องร้องทุกข์ไว้สมัยนั้นเนี่ย
ฮะ
ทำไมถึงไม่ละเอียดพอ นะ
นะ
อ่ะก็เตือนกันเอาไว้นะครับว่าใครพูดก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับ
เอา ครับ
จนกว่าจะเราได้อ่านเอกสารครบถ้วนแล้วถึงจะเซ็นชื่อกันไปนะครับ
ครับ หรือหน่วยงานราชการอย่างธนาคารอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ก็ดูแลให้
คนหนึ่งเอาโฉนดของอีกคนหนึ่งมากู้เนี่ยนะฮะถามเจ้าของโฉนดเขาหน่อย
ครับ ครับ
ว่าลุงยินยอมเปล่าลุงเซ็นเนี่ยลุงรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องไหมครับอ่ะพักสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันในสภาพื้นบ้านครับ
ครับ ครับ